ครับเดี๋ยวมาดู ISEKI คันนี้ครับสองเพลาครับ นะ สองเพลาครับยี่แปดแรงครับสามสูบ ครับขับสี่ครับอ่าเพสตาร์ท ครับ อันนี้นะครับ สวยงามครับ ครับ เบิร์ตตีแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมปล่อยเอาไว้ ปล่อยปั๊มค่อนข้างอ่ะถ้าไม่ปล่อยปั๊มแล้วยี่แปดแรงเนี่ยมันจะขับตื้อๆถ้าไม่ปล่อยปั๊มนะเพราะมันเป็นเครื่องพันสี่กว่าๆไม่ใช่พันเจ็ดตัวสามเอสกับตัวสามห้านะครับ ถ้าถ้าไม่ปล่อยปั๊มก็จะขับตื้อๆหน่อยมันก็จะไม่ค่อยแรง ไม่ค่อยไหล ดีครับ ครับ สามสูบครับ ดีครับเครื่องดีครับ เอ้ยอึ๊บ เออเออ น้ำวนไม่ใช่ไม่ดีนะพี่แต่น้ำวนหมายถึงเอาวาล์วออกแล้วนะ พอน้ำไม่วน มันยังไม่ได้เอาวาล์วออกนะพี่ไม่ใช่ว่าน้ำมันดันมันเดินไม่ใช่นะคือเร่งแล้วรอบมันหมุนนะพี่อย่าเข้าใจผิดนะ เพราะว่าเอาวาล์วน้ำออกครับครับ ยางก็เหลือๆนะครับ ครับ ได้เลยขึ้นลงได้เลยเอ้าวิดีโอแล้วลูก ครับ ครับ ตีเกียร์เข้าได้หมดนะครับ สวยงามแจ่มโคตร เอา สวยครับอันนี้ เอาเพลอง ครับ ผมอะไร power ครับยี่แปดแรงสามตู้ครับ สวยครับ ครับ ได้เลยครับขายหาใช้นะครับ ดีครับสวยครับ เครื่องแน่น สวยเลยล่ะ ครับคันนี้ ใส่โฟไว้ป่ะเพ ตามนี้ครับ สองเพาครับผมอะไร power ตัวนี้ดันโฟครับ ตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ครับครับหางยกขึ้น โอเคอยู่จัดไปตามนั้น ไปเพ ฝากไว้ครั้งครับศูนย์เก้าห้าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์แปดครับ แปดหมื่นเก้าครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับฝากไว้กันครับศูนย์เก้าห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดครับ ครับ BSR บุญศิริแบโกลพบุรีนะครับ ครับ ดูรถได้เลยครับ เดี๋ยวจะลง ปักปักหมุดที่ร้านไว้ข้างใต้คอมเมนต์นะครับ ครับผมฝากไว้คันครับแปดหมื่นเก้าเหมือนกันครับรถสวยรถดีครับ ฝากไว้คันนะครับ ขอบคุณครับ